สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน วันนี้ผมกับพี่เสน่ห์พรานป่า จะพาพี่น้องเดินทางเข้าไปในผืนป่าบริเวณหุบจิ้งจอกใช่ไหมพี่
ใช่เดี๋ยวเราไปหุบจิ้งจอกที่เมื่อก่อนนี้มันเคยเป็นถ้ำที่หมาจิ้งจอกมันเคยไปอยู่
อ๋อ อ๋อ เราจะไปที่นั่น
ใช่
แล้วก็ไปถ่ายทำเขาเรียกว่าลำห้วย ในบริเวณนั้นมันเป็นลำห้วยที่ลึกๆ
มันเป็นเออเป็นลำห้วยใหญ่
อ๋อครับเดี๋ยวไปกันเลยครับ
ไปเรื่อยๆเนาะ
ได้ได้พี่ไปไปเรื่อยๆเราไม่ต้องรีบ
ไม่เรื่อยๆ
ครับ ไปแล้วก็ไปถ่ายทำให้พี่น้องได้เห็นว่าวิธีการเดินป่าเป็นแบบไหน เอ่อเดินกัน ยังไงนะครับอาจจะพบ รอยสัตว์ป่าเราก็จะชี้ให้พี่น้องได้เห็นว่า ลักษณะของร่องรอยไม่ว่าจะเป็นพวกไก่ป่าพวกหมูป่าพวกเสือป่าพวกอีเห็นมันเป็นแบบไหนเดี๋ยวเราก็ จะถ่ายทำให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ดูเป็นระยะระยะนะครับ ซึ่งพื้นที่แถบนี้ ตามที่ดูเนี่ยเขาไม่ธรรมดานะพี่เนี่ยนะครับมันเป็นร่องน้ำใช่ไหมพี่
เป็นร่องน้ำ
อ๋อครับ
เวลาหน้าฝนน้ำตรงนี้จะเยอะ
อ๋อเยอะ ไหลลงไปในพื้นราบใช่ไหม
มาไปพื้นราบ
อ๋อครับ บริเวณนี้เป็นเป็นร่องน้ำนะครับเป็นลำห้วยพี่น้อง อ่าสะพานที่ผมยืนอยู่เป็น สะพานหิน อ่าถามว่าสะพานตรงนี้มันใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างนะครับก็ระหว่างพี่น้องในพื้นที่เขาเข้ามานะครับจะข้ามลำห้วยแห่งนี้ในช่วงฤดูน้ำหลาก นะครับเขาก็ต้องเดินผ่านมาข้างบนนี้นะครับแล้วก็ในยุค สมัยก่อนนะครับก็จะมีพวกสัตว์ป่าเยอะแยะไม่ว่าจะเป็นพวก เสือสิงห์กระทิงแรดพวก เขาเรียกว่าสัตว์ตัวเล็กตัวน้อย ด้วยเหตุที่ว่าบริเวณนี้มันเป็นลำห้วยนะครับ สัตว์ป่าจำพวกลิงจำพวกไอ้ค่างหรือว่า หมาจิ้งจอก หรือว่าตัวอีเห็นพวกนี้หมูป่าเขาจะเดินข้ามตรงนี้นะครับเพื่อข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง ถ้าไม่ข้ามตรงนี้นะครับน้ำเต็มไปหมด แต่ช่วงนี้นะครับน้ำยังไม่หลากก็เลยอมองบรรยากาศมันก็เหมือนมันยังไม่มีอะไรบริเวณนี้ นะครับเป็นสะพานหินเป็นสะพานที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาติ นะครับพี่น้องสังเกตให้ดีนะครับ ส่วนด้านหน้าของผมลึกลงไปไกลๆนะครับตรงนี้เป็น น้ำที่ไหลหลากลงจากภูเขาลงสู่พื้นราบแล้วก็กลายเป็นน้ำตก นะครับ ไม่ไม่ไม่ธรรมดานะครับก็เข้ามาถ่ายทำนี่คือจุดแรกที่อยากให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ดูกัน จากนี้เราจะไปที่ หุบจิ้งจอก ซึ่งเป็นหุบที่สุนัขจิ้งจอก เขาไปอาศัยอยู่มันเป็นโพรงถ้ำเป็นชะง่อนหินเดี๋ยวจะพาไปดู ตามไปเลยครับ